ส่งเสียงผมได้ยินว่าพวกคุณพร้อมแล้ว200คนในสตูดิโอ และผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไปก็พร้อมอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ สุค่ะ ตอนนี้สุอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนจ่านกร้อง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และแน่นอนค่ะ ทุกคนจะรู้จักวงดนตรีลูกทุ่งจ่านกร้องเป็นอย่างมากนะคะ สุจะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการบัลลังก์เสียงทองค่ะ เพื่อมาสร้างชื่อเสียงให้กับวงดนตรีลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในฐานะนักร้องเดี่ยวค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีครับ สุมาจากโรงเรียนจ่านกร้อง ซึ่งแน่นอนวงดนตรีจากโรงเรียนจ่านกร้อง ไม่เป็นสองรองใครโดยเฉพาะในแนวลูกทุ่งนะครับ แต่สิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดเลยคำว่าจ่านกร้องที่เป็นชื่อของโรงเรียนและวงดนตรีเนี่ยพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าคำนี้มีที่มาจากอะไรครับ
ก็ชื่อจ่านกร้องนะคะ เป็นชื่อมาจากทหารท่านหนึ่งค่ะ ท่านได้ไปสร้างแลนด์มาร์กอะค่ะ ฝั่งพี่ของท่านนะคะ ก็จะเรียกว่าโรงเรียนจ่านกร้องค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาที่จะเด่นในเรื่องวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
พูดถึงทหารนึกถึงพ่อ พ่อผมเคยเป็นทหาร
ครับ
นี่เรื่องจริง ทีนี้ไปรบขาขาด ไปลพบุรีลิงกัดขาขาดหมด เขาเขียนว่าห้ามเข้าลิงดุพ่อผมไม่เชื่อครับ
พี่พูดจริงๆนะ ช่างพ่อบอลเถอะ
ไม่เป็นไรช่างพ่อผมก็ไม่เป็นไรแต่ผมยังมีพ่อตาที่ดูดีอยู่ครับผม ใช่ครับ
ก่อนที่จะได้ยินเสียงของสุอยากจะบอกอะไรกับพวกเราทุกคนหน่อยไหมครับ
น้องสู่จ่านกร้อง อยากจะขอคะแนนจากแฟนๆรายการบัลลังก์เสียงทองหน่อยได้ไหมคะ
พี่โถ ได้
เอาละฮะเวทีเป็นของคุณแล้วนะครับทำให้พวกเรารักคุณให้ได้นะครับพบกับน้องสุครับ
กอดหมอนนอนหนาว ร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้อง ทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานองใน ฤทัยมนมองครองแต่ความช้ำหน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกลั้น ก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวพี่ อ้อมกอดพี่ อบอุ่นและมีความหมายยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลายเคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิงหนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว กอดหมอน ขอบคุณมากค่ะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยฮะว่าสมศักดิ์ศรีของนักร้องจากวงจ่านกร้องจริง ๆ เลยนะฮะ และคุณตั๊กสิริพรก็เป็นคนมอบ 5% สุดท้ายจนครบ 75% พอดี
สุจ้าพี่เนี่ยอยากจะให้วงการลูกทุ่งเนี่ยมีนักร้องสาวที่หน้าตาสวยๆอย่างหนูเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากจะให้โอกาสสุ
ครับ
ครับผม
เดียนว่าสุเนี่ยเขามีเกือบครบแล้วขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดียนก็เลยอยากจะให้โอกาสสุเข้าไปเข้าใจไหมคะ
เยี่ยม
ครับ
ค่ะ
โอ๊ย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 ช่วยผมด้วย
พอแล้ว พี่บอกอะไรให้ฟังว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์หนูมีอะไรบางอย่างที่พี่บอกว่าพี่ให้หนูก่อนเลยเพราะว่า นั่นมันน่าทำอะไรได้เยอะอะ
ได้เยอะเลยทำได้เยอะเลย
ได้หลายๆอย่าง <laughs> หมายความว่าไงไอ้บอล หมายความว่าไงบอล
หลายอย่างหมายถึงเป็นนักร้องก็ได้หรือเป็นนักแสดงเดี๋ยวเก้าอี้พี่เลยเดี๋ยวพี่นั่งตลกเลย เป็นนักร้องก็ได้หรือเป็นนักแสดงเป็นดาราดึงอย่างดึงอย่าง
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วนะเป็นดาราก็ได้ใช่ไหมคนเรามันไม่จำเป็นว่าจะเป็นอะไร
ถูกต้อง
ครับผม
ครับผม
เอาเลยตามสบายเชิญ เอาเลย
ครับผม
เห็นแข็งแรงวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยดิ
คุณเอิญคุณพบเห็นอะไรในตัวเธอบ้างครับ
อย่างแรกเลยที่เอิญเห็นคือเสน่ห์บนเวทีของน้องค่ะนะคะแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการร้องเนี่ยก็อยากจะให้น้องสุเนี่ยกลับไปฝึกแล้วก็พัฒนาขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะพี่เอิญเชื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยจะได้เห็นโชว์ที่สุดยอดของน้องแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาละครับจากนี้ต่อไปเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศแล้วนะครับเข้าไปในแฟนเพจของบัลลังก์เสียงทองศึกษากติกาการโหวตให้ดีครับเมื่อผ่านรอบแรกเสียงโหวตของคุณจะมีความหมายต่อเธอเป็นอย่างยิ่งครับแสดงความยินดีคุณได้ไปรอบต่อไปครับน้องโซ
ค่ะ
ผู้ชมทั่วประเทศสามารถเข้าไปในแฟนเพจบัลลังก์เสียงทองเพื่อดูรหัสโหวตและกติกาการโหวตเพื่อเชียร์นักร้องที่คุณรัก คะแนนเสียงของคนไทยทั้งประเทศสำคัญกับพวกเขาอย่างมากโหวตให้นักร้องที่คุณรักเพื่อการันตีการเข้ารอบถ่ายทอดสด อย่าปล่อยให้คนที่คุณรักสู้อยู่คนเดียว